พี่เรียนพี่เรียนได้
เดี๋ยวสถานการณ์แชทได้แล้วระหว่าง stream แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ stream แล้วแหละ
เฮ้ยเอาวะเอ้าแล้วทำไมไม่ทำอ่ะเออ
เราก็จะคือเรนโบว์ก็กะว่าจะทำช็อตรวมกัน funny moment อะไรประมาณนั้นอะ
โอ้
จังหวะพี่เล่นพี่เรียนอะไอ้ไอ้ฟอง
น่าสนใจดีนะแต่ไม่เข้าใจเลย
เคยนี้ป่ะ
โอเค
นั่นไม่ใช่ไป ไอไปตายแล้ว
ไม่ใช่
เปล่าเอาอันนี้ไปด้วย
ที่กูกูยังไม่ตาย
ขวาไปเบียด
ห้องบีห้องบี เฮ้ย
อีกตัวอีกตัวข้างนอก ข้างนอกอีกตัวไอ้ไป
ไหนวะ
ครับผม
ไหนอะ
ข้างนอกหน้าต่างอะฮัล
โอ้โหนี่เป็นรอขนาด
ที่เดิม
โหล
ไหนไม่
ที่เดิมเลยที่เดิม
เขาว่าข้างนอกไม่ใช่ในสาย
คือดูเห็นปะเห็นปะ จ้องหน้ากับมันอยู่
มึงดูมันมันมันทำอะไรอยู่บน ไหน กูคงเห็นมั้ง
ไอห้องเล็กอะห้องห้องห้องเล็กอะห้องเล็กห้องเล็ก
เข้าไปเข้าเข้าไปชิดซ้ายเนี่ยเข้าไปซ้ายเข้าไปล็อกซ้ายรัวๆล็อกซ้ายยาวๆล็อกซ้ายยาวๆเนี่ยแหละในห้องเนี้ยซ้ายชิดเลย
ไม่ เออ
เจอ
ทำอะไรอยู่วะ
สวย
เออโอ้โหเออโคตร
นั่นแหละ
ไม่เอ้ย
เก่งเอ้ย
เออเออไปเยอะไปย่อเออเดินไปย่อเฮ้ย
เออเออเดี๋ยวไปย่อเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ย่อไม่ย่อไม่ย่อไม่ไม่ย่อเกมไม่ย่อไม่ได้เกม
เออเดินไปย่อ ไม่ก็เออเออเดินไปย่อเนี่ย
เฮ้ยไม่ย่อไม่ย่อเขาเรียกว่าไปเก็บของ
<laughs>
ไม่เคยเรียกว่าเปรียบ
รูทของไม่เคยเหรอ
ดีจัด
รู้ของเออไม่เคยเรียกว่าเปรียบ
เนี่ยเวลาศัตรูตายต้องเก็บของอะรู้จักเหรอ
เป็นงั้นไปเป็นงั้นไป
ไม่ได้
สนใจสนใจโพสแพนเมื่อไรใครบ้าโพสแพนได้บ้างอะแบบว่าเอาเอาเอาอะไรวะเอาแบ็คเบียดไปค้ำอะไม่ก็เอาบิดไปค้ำ
โคตรแผ่น น่าสนใจ
เอาแบ็คเบียร์ไปครับ
เดี๋ยวแป๊บเบียดไปก็ได้
แบ็คไปค้ำ
เออแบบแบ็คเบียดไปค้ำแล้วก็คน
เอาเดี๋ยวกูเอามอนตี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอามอนตี้ไปแล้วก็คนนึงก็วาง
ไปมึงเจอกูมึงเจอกู
ก็ไม่ยาก
สองเดี๋ยวกูไป
เฮ้ยกลับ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 ไอ้กูกลับไอ้กูกลับ
เฮ้ยโอ้โหเนี่ยอะไรวะ
เออเข้าไปเลยเออเข้าไปเลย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 
โอ้ย
ทำไมวะ
ใครมันปาระเบิดแฟดวะไอ้เหี้ยแฟด
เออ ติด
กลับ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 ก่อนบอสบอสบอส
แฟดไฟแฟดแฟด แฟดใครวะ
วางวางวางได้วางได้วาง
เดี๋ยวเจอเจ้าของบ้าน
วาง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 ใครวางอะ
ได้วางได้ วาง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 
แฟดใครวะแฟดใครลองซ้ายลองซ้ายลองซ้าย
ไปวางดิ วางดิวางดิ
วางได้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 
ลองซ้าย ลองซ้าย
วาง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 ไอ้ไอ้ฟองแฟนมัน
อุ้ย
ใครระเบิดแฟด
ตาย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 
โอ้โหเกิดอะไรขึ้น
เย้ยเวลาข้างหน้า
ไอ้ถือบอมวะ
เออไปไปไปออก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 
โอ้ยยี่มันแสบตาว่ะ
โพสโพสแทนไม่ใช่หรอทำไมแพนตรงนั้นวะหรือถูกแล้วอ๋อกูนึกว่าจะโพสแทนแบบโพสแทนหน้านี่เลยอะ
เออแผ่นแผ่นไปเลยแผ่นไปเลย
ยิงมาดิ
แผ่นไปเลย
กู
ไอ้ไอ้ไอ้ฟองคุมตรงนั้นไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูนี้ให้กูดูมุมมุมชิดให้
ได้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 
อุ้ยทีมึงมาโพสแผนมุมนี้ได้
เฮ้ยโล่ถอยใครถือโล่ถอย
เปลี่ยนเลยสัตว์โอ้โห
ใครถือโล่ถอย
ไม่มึงต้องแพนดิ
ตาบอด
ไม่ใครถือโล่ถอยออกไปดิ
ระเบิด ห้องนี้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 
เอ้า เพื่อนมันยิงกู
ยิงไม่ได้
เพื่อนมันยิงกูกูตกใจยิงเพื่อน
ผ่านแล้วน้อง
มันอยู่มันอยู่นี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 ่
มาร์กแหละแพนดิแพนดิอ๋ออ๋อแพนอยู่แล้วนี่หว่า
ระวังระวังระวังใครถือโล่ระวัง
ตอนนี้
มันเข้ามาเข้ามานี้ไม่ได้เข้านี้ไม่ได้เข้านี้ไม่ได้ลองซ้ายลองหลัง้
โอ ยเพื่อน
โอ้ยแฟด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 โอ้ยแฟด
กูโถแล้วกูโถไปที่สุดท้าย
เออ ไววะเก่งวะ
โอ้ยแฟดโอ้ยแฟด
เฮ้ยมันดูอะไรนะ
แฟดรัว
ดูอะไรวะเนี่ย
มาห้ามาห้า
ชิวชิวชิว
อ้าวไม่ใช่ห้องนั้นแม่งไม่มีจริง
อุ้ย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 ดูกล้องกูดูกูดูกู
เห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดูกูดู กูดูกู
มึงมึงยิงขาดึงครั้งแล้วฟันได้ปะ
เห็นแล้ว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  ฟันไปเลยฟันไปเลย
ดูดู
ยิงขาก็ได้หนึ่งครั้งเฮ้ย จีจี
ไอ้ไฟเอ้ย
จีจี จีจี
แทนที่จะเอาโอกาสนั้นกลับทิ้งโอกาสซะ
มีคนข้างหน้าตัวหนึ่งอะ
เดี๋ยวดูข้างในห้องให้ในห้องมีหนึ่งตัว
ไม่ใช่ต่างจากรอยเท้าแล้วไป
สองตัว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 
รอยเท้าอยู่ฝั่งซ้ายอะ
มีสองตัว
ไอ้รอยเท้ามันโลมอยู่ข้างนอก
มีสองตัวมีสองตัว
รอยเท้ามันอยู่อย่างเงี้ย นี่เหี้ยหุ้ยตัวรอยเท้ามันดีว่ะ
แล้วสแกนให้รัวเลยไม่มีใครเข้าเลยหรือ เข้าเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยสแกนให้อยู่
มันมันเหลือแต่ตัวข้างในแล้วไม่มีตัวข้างนอก
นั่นดิ
ไม่รู้ได้เข้าข้างไหนอะ
ก็ช่วยช่วยเข้าไปหน่อยดิกำลังสแกนให้อยู่ สแกนอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนเร็ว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 
เราระเบิดตรงนี้ได้ไหมอะ
ยิงยิงยิงรู้ได้เลยยิงรู้ได้เลยยิงรู้ได้เลยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยยิงรู้ได้เลย เร็ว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  ใครเข้าไปหน่อยสักคนหนึ่งดิ
ไม่รู้ทางไหนไม่รู้เข้าไปยังไงไม่มีประตูเออมันไม่มีประตู
นี่ทะลุกำแพงเบาว่ะ กูเองก็ได้
ไหนก็ไหนวะเออเออเล่นเป็นเออก็นำสิ
กำแพงเบาอยู่ตรงเนี้ย
แล้วไงเข้าไงอะ
ไอ้กำแพงเบามันนี่ ยิงทะลุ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 เดี๋ยวดูให้ อยู่นั่นอยู่นั้นอยู่นั้นตรงนี้ตรง mark สาม mark สาม mark สามเห็นปะ เห็นไหมเร็วเร็วเร็วยิงมันยิงมันยิงมันมันเข้ากำแพงมาแล้วมันเข้ากำแพงมาแล้ว ทะลุได้เปล่าทะลุได้เปล่าไม่ได้ก็เดี๋ยวก็ระเบิดแม่ง โอ้ยเชี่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 ย เฮ้ยไม่ใช่ กดผิด มีกล้องอยู่ในห้องนี้อยู่ตรงไหนวะ บอกโดนสแกนอะ
เออเข้ายังไงเออเข้ายังไงเออเข้ายังไง เออเข้ายังไง
เดี๋ยวระเบิดแป๊บนึงเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิดระเบิดห้องแป๊บนึง
ทำดิ
เรียบร้อยระวังเข้า ปึ้ม
จากไทยเรดิโอชายนี่
วะ มองไม่เห็น
มันไม่เห็นรอยเท้าเลยเอ้ยมีเต็มเลยในห้อง
ใช่ในห้องเต็มเลยระวังนะอุ้ยนั่นไง ไม่ไม่ตาย
เออระเบิดอีกได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ลองซ้ายลองซ้ายลองซ้าย เดี๋ยวลองหน้าให้ ต้องคอยวางแล้วต้องคอยวางต้องวางแล้วต้องวางระเบิดอยู่กับใครระเบิดอยู่กับใคร ระเบิดอยู่กับใคร
เออทำลายวะเออทำลายวะ เออรู้เข้าไงเออก็เข้าสิ
มันเป็นคนดูไหม มันถึงมาเป็นคนดูกล้องไหม
ก็ดูให้อยู่เดี๋ยวก็ดูให้อยู่เดี๋ยวเล่นดูรอยเท้าอยู่เนี่ย
โอ้เชี่ย แจ็คเกิลมีมันมีใช้อะไรได้บ้างวะมึงทะลุกำแพงไม่ได้อะมึงไม่มีระเบิดแบบทะลุกำแพงเลย
มีเอามาแล้ว
แล้วทำไมไม่วาง
ก็มันไม่มีไงเออเข้าใจภาษาไทยปะเนี่ย
เอามาแล้วเราบอกว่ามีคืออะไรวะ
เหรอ
นั่นนั่นนั่น
ยังยังบอกยังบอก
โอเคนะ
กูบอกแล้ว
ไม่ต้องโอ้โห
โอเค
เข้ามาแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ย
เรียนเลย
คนจี้ไอ้เหี้ยแบบมาเซลแบบเรียบอะ
เฮ้ยมึงได้ไงวะ
อุ้ย
เอออะไรอ่ะไม่ได้นะ
สรุปโดนอ่ะ
เฮ้ยอะไร
ฮะมันยิงโดนหัวกูได้ไงวะ
เฮ้ยอะไรเดี๋ยว
สรุปโดนอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอะไรอะไรจีโหล
ทำไมไม่โดน
ไอ้เหี้ยมันยิงโดนหัวกูได้ไงอ่ะ
ได้
วิโรจน์ไม่ใช่เหรอวะ
อุ้ย
ชิบหายละกูไม่ได้วะ
อะไรครับเฮ้ยพี่พี่เลียมแซงพี่เลียมแซง
สวัสด
แซงพี่เลียมแซงี
เวน
เงี้ยว เจอครับนะ
ไม่อารุโตไม่ใช่เหรอ อ่ะแซงโลโก้
บัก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  แบ็กเบียด
พลาดเล็กน้อย
ฟินอลอนโซ
เออใครอ่ะ
วัดนี้ ไม่ใช่เพื่อนตายเรียบร้อย เอ้ย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมันใช้ลูกซอง
Mission failed.
เก็บหมดเลย
All friendlies were eliminated.
แวนโดห่างกันตรงนี้สามวิ
อ๋อ มันเห็น
ฮะ
มันลูกซองระยะไกลดิเอ้ยลูกซองร้อยเมตรอะ
ว่ะ undercut ว่ะ
Friendly, last operator standing.
โอ้ชิบหาย
โอ้โห
All friendlies were eliminated. Mission failure.
เจ็ดที่เจล
What you are doing ไอ้เหี้ยมาถามว่าเราทำอะไรกัน
เดี๋ยวรู้
โอ้บักเอ้ย
ไม่คงไม่คิดอะไรทั้งสิ้นพุ่งไปเลย
ขึ้นเลยมาแล้ว
ฝ่ายเอ้ย ฮิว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 ก่อนไหม
ใช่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 
เดี๋ยวดูให้ฮิวก่อนเลย
แล้วเดี๋ยวผมเข้า
เลือดโลอ่ะฮิวอะไรไม่ได้เลย
ยิงไม่โดนเลยยังไง วะ
Is no longer in your possession.
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอย
The defuser has been recovered.
อ่าชุบเอิร์ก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 
เพื่อนเราตาย
เพื่อนเราตายแล้ว แต่ว่า
ยังยังยัง
You must recover the defuser.
เอ้ยหลัง
โทษ
เออ
โทษโทษโทษ
เออ
โอ้แม่ง
เออเออเออตั้งใจจริง
กดผิดกูจะกดเล็ง ระเบิดกำแพงให้หน่อย
ผมไม่เก่าเลยเอาซอฟมาเลยเนาะ
ไปเรื่อยๆเกี่ยวของข้า
เฮ้ยมันอยู่ในบ้านกันเต็มเลยลืมลืมยิงเลยเพื่อน
มีมีตัวข้างในมีตัวข้างใน
The fuck ซ้ายเต็มเลยเอยเอิร์กเอิร์ก
ใช่รู้แล้ว ไปแล้ววะ
เฮ้ยใครนั่งหลังเก้าอี้อ่ะ
เจอหมอบเหรอ
ที่ใครนั่งบนเก้าอี้วะ
โอ้
มีมีมีโอ้ยเต็มเลยโอ้ยเต็มเลยจริงเออเต็มจริง
โต
ไอ้แม่งอยู่เต็มเลย
บอกแล้วประสบการณ์เดียวกัน
โหแล้วยิงหน้าเขาด้วยแม่ เอ้ย ซีโร่
เฮ้ยออกมันออกข้างนอกแล้วมันกลับไม่ได้